สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ ดี Channel คลิปนี้ผมจะพามาส่องนักเตะดาวรุ่งน่าจับตามองของแต่ละชาติ ที่เข้าร่วมในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย ว่ามีคนไหนที่มีโปรไฟล์น่าสนใจกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เรามาเริ่มกันที่กลุ่ม A กันก่อน ทีมแรกเริ่มจากเจ้าภาพกาตาร์เนื้อเตะที่น่าจับตามองของพวกเขานั่นก็คือทางด้านของเยสเซมเกเบอร์กองหลังวัย ยี่สิบสอง ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร โดยเกเบอร์นั้นเป็นกองหลังสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้ตั้งแต่เซนเตอร์แบ็กตัวกลาง ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา แบ็กขวาและกองกลางตัวรับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นออกสตาร์ทอาชีพกับสโมสรอัลอาราบีในลีกกาตาร์โดยลงเล่นไปทั้งหมด แปดสิบเอ็ด นัดทำไป สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ โดยตำแหน่งหลักของเจ้าตัวนั้นมักเป็นกองหลังตัวกลางและแบ็คขวามากกว่า ส่วนกับทีมชาติกาตาร์ชุดใหญ่นั้นเจ้าตัวมักลงเล่นในตำแหน่งกองกลางและกองกลางตัวรับ ส่วนกับทีมชาติกาตาร์ชุด ยู ยี่สิบสาม นั้นเป็นครั้งแรกที่เจ้าตัวมีชื่อกับทีม ซึ่งกับทีมชาติชุดใหญ่นั้นเกเบอร์มีชื่อติดทีมไปแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด นัด โดยเคยถูกเรียกตัวมาตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบ แต่กว่าจะได้ประเดิมสนามนั้นกับทีมชาติครั้งแรกก็ต้องรอในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม นู่นเลย โดยในช่วงที่เจ้าตัวนั้นติดทีมชาติเป็นช่วงที่ทีมกาตาร์กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเจ้าตัวยังมีชื่อเป็นหนึ่งในขุนพลในชุดลุยศึกฟุตบอลโลกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย แต่ไม่เคยถูกลงสนามเลยสักนัดเดียว และยังเป็นผู้เล่นตัวหลักในทีมที่ชุดคว้าแชมป์เอเชียนคัพเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา และเขาทำได้หนึ่งประตูในเกมสำคัญที่เอาชนะทีมชาติอิหร่าน ในรอบรองชนะเลิศได้อีกด้วย ซึ่งในช่วงหลังกับทีมชาตินั้นเจ้าตัวขยับขึ้นมาเล่นในตำแหน่งกองกลางและกองกลางตัวรับโดยเฉพาะในช่วงเอเชียนคัพนั้นเจ้าตัวมักจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองกลางตัวหลัก โดยสถิติในการลงเล่นกับทีมชาติกาตาร์ตลอด ยี่สิบเอ็ด นัด เจ้าตัวลงเล่นไปตัวจริงไปทั้งหมด สิบสอง เกม และสำรอง เก้า เกม ทำได้ หนึ่ง ประตูและ หนึ่ง แอสซิสต์ มาต่อกันที่อีกทีมหนึ่งในกลุ่ม A นั่นก็คือทางด้านของทีมชาติจอร์แดน โดยนักเตะที่น่าจับตามองของพวกเขา นั่นก็คือทางด้านของโมฮัมหมัดอบูทาฮา ปีกซ้ายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากสโมสรอัลเวดัส ทีมจากจอร์แดนโปรลีก โดยทาฮานั้นถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองของจอร์แดน หลังจากขึ้นมาเล่นให้กับทางด้านของสโมสรอัลเวดัสตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี และเมื่อปีที่ผ่านมานั้นในช่วงตลาดหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบสาม เจ้าตัวเคยเกือบได้ย้ายไปเล่นในเบลเยียมกับเกนแบบยืมตัว แต่ติดปัญหาเรื่องการลงทะเบียนนักเตะไม่ทันเวลา ทำให้พลาดโอกาสไปในส่วนนี้ โดยกับทางด้านของทีมชาติจอร์แดนนั้น เจ้าตัวติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วหนึ่งนัด โดยเป็นการลงตัวจริงในเกมอุ่นเครื่องที่จอร์แดนเสมอกับอิรักไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสอง แต่ว่าในช่วงการแข่งขันในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพที่ทีมชาติของเขานั้นคว้ารองแชมป์ เขานั้นมีชื่อติดทีมไปด้วย แต่ไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยสักนัดเดียว และยังมีชื่อบนมานั่งสำรองเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ส่วนกับทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม ถือว่าเป็นผู้เล่นตัวหลักมาตั้งแต่ปี สองพัน พันยี่สิบเอ็ด ตอนยังไม่อายุ สิบเก้า ปีด้วยซ้ำ โดยผลงานกับทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม นั้นลงเล่นไปถึง ยี่สิบ เกม แต่ผลงานกับทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม นั้นเจ้าตัวมักได้ออกสตาร์ทเป็นแบ็กซ้ายและปีกขวา ซึ่งในรายการล่าสุดที่เจ้าตัวลงเล่นนั้นก็มีโอกาสพบกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ด้วย ในรายการวาฟคัพในเกมที่เอาชนะทีมชาติไทยไปที่สกอร์ หนึ่งประตูต่อสาม ซึ่งในนัดนั้นทาฮาออกสตาร์ทในตำแหน่งแบ็กซ้ายและลงเล่นเต็มเกมครบทั้ง เก้าสิบ นาที มาต่อกันที่ทีมที่สามจากกลุ่ม เอ นั่นก็คือทางด้านของออสเตรเลีย ที่มีนักเตะที่น่าสนใจอย่างทางด้านของกาแรงคัว ปีกกึ่งกองหน้าที่ณปัจจุบันมีสัญญาอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่โดนปล่อยยืมตัวให้กับทางด้านของ เอฟ ซี วอลเลนดัมในเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในปีนี้ โดยก่อนหน้าที่จะย้ายมาเล่นในยุโรปนั้น เจ้าตัวก็เริ่มลงเล่นในศึกเอลีกออสเตรเลียกับเซนทรัลโคสต์มาริเนอร์ ก็จะย้ายมาที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดในตลาดหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งตอนอยู่ในออสเตรเลียนั้นเจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสอง เกมรวมทั่วทุกรายการทำไป เจ็ด ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ ส่วนผลงานในยุโรปไล่ไปตั้งแต่ฮาร์ดลงเล่นไปทั้งหมด เก้า นัดทำไป หนึ่ง ประตู และการลงเล่นให้กับ เอฟ ซี วอลเลนดาม ลงไป สิบหก นัดทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ ส่วนผลงานกับทีมชาติออสเตรเลียกแกล้งคั่วก็มีประสบการณ์กับทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่มาแล้ว โดยเฉพาะในรายการอย่างศึกฟุตบอลเวิลด์คัพเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ที่ผ่านมา เจ้าตัวก็เป็นหนึ่งในขุนพลชุดนั้นด้วย และได้ลงเล่นในฐานะตัวสำรอง ทั้งกับในเกมที่พบกับฝรั่งเศสในรอบแบ่งกลุ่ม และในเกมที่พบกับทีมชาติอาร์เจนตินาในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยเจ้าตัวลงเล่นกับทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่ไปแล้วทั้งหมด ห้า เกม โดยยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเลยแม้แต่นัดเดียว โดยลงเล่นไปทั้งหมด ห้า นัดทำได้ หนึ่ง ประตูในเกมที่ชนะเอกวาดอร์ไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลงานกับทีมชาติออสเตรเลียชุด ยู ยี่สิบสาม ปีนั้นเจ้าตัวเคยลงเล่นไปทั้งหมด หก เกม โดยเจ้าตัวเป็นหนึ่งในนักเตะชุดลุยรายการวาฟคัพเมื่อต้นปีที่ผ่านมาอีกด้วย โดยรายการนั้นออสเตรเลียจบที่ตำแหน่งรองแชมป์ โดยแพ้ให้กับทีมชาติเกาหลีใต้ไปในนัดสุดท้ายจากการโดนจุดโทษตัดสิน ส่วนผลงานกับทีมชาติออสเตรเลียชุด ยู ยี่สิบสาม นั้นเจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมด หก เกม เป็นตัวจริง หนึ่ง เกมและสำรองอีก ห้า เกม แต่ยังไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ได้เลย มาต่อกันที่คนสุดท้ายในกลุ่ม เอ นั่นก็คือทางด้านของทีมชาติอินโดนีเซีย ทีมเพื่อร่วมชาติอาเซียน ที่มีนักเตะที่น่าจับตามองอย่างทางด้านของเมสโรเฟอร์ดินานด์กองกลางตัวรุกวัย สิบเก้า ปีจากสโมสร เค เอ็ม เอส เค ไดเซ่ ทีมจากลีกรองของเบลเยียม โดยทางด้านของเฟอร์ดินานด์นั้น เริ่มลงเล่นอาชีพกับสโมสรเปอร์เซบายาซูราบายาในอินโดนีเซียซูเปอร์ลีก โดยลงเล่นกับทีมอยู่เกือบ สอง ฤดูกาล รวมเป็นสายสี่นัด ทำไป เจ็ด ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ ก่อนจะย้ายไปเล่นในลีกรองของเบลเยียมกับไดเซ่ในตลาดหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบสาม โดยได้ลงเล่นในยุโรปไปทั้งหมด เจ็ด เกม เป็นตัวสำรอง หก เกมและตัวจริงอีก หนึ่ง เกม โดยทำไปได้ หนึ่ง ประตู ส่วนผลงานกับทีมชาติเรียกว่าเป็นอีกแข้งดาวรุ่งตัวความหวังของทีมชาติเลย เพราะเจ้าตัวติดทีมชาติอินโดนีเซียชุดใหญ่ตั้งแต่อายุเพียง สิบเจ็ด ปี โดยลงสนามไปมากถึง ยี่สิบเอ็ด นัด ทำไป สาม ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ เขาติดทีมไปลุยในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาและทำหนึ่งประตูได้ด้วยในเกมที่พบกับทีมชาติอิรัก ที่ทีมชาติของพวกเขานั้นแพ้ให้กับทีมชาติอิรักไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลงานในชุด ยู ยี่สิบสาม นั้นก็เป็นอีกแข้งกำลังหลักของทีม โดยลงสนามไปทั้งหมด สิบห้า เกมทำไป หก ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ โดยเป็นหนึ่งในนักเตะชุดอันดับ สาม ซีเกมปี สองพันยี่สิบสอง และชุดแชมป์ซีเกมปี สองพันยี่สิบสาม นี้อีกด้วย เรามาที่กลุ่ม B เริ่มจากทีมชาติจีนนักเตะที่น่าจับตามองของพวกเขาต้องยกให้กับทางด้านของเต๋าเฉียงหลง ตัวรุกริมเส้นวัย ยี่สิบสอง ปีจากสโมสรอู่ฮั่นทรีทาวโดยตัวของเขานั้นมีดีกรีที่ไม่ธรรมดาเลย ตอนที่เขายังเป็นนักเตะเยาวชน เขาเคยเป็นเด็กฝึกของสโมสรบียาเรอัลทีมดังในศึกลาลิก้าสเปน ส่วนในฤดูกาลปัจจุบันนี้เขาลงสนามรับใช้สโมสรอู่ฮั่นทรีทาวไปแล้ว แปด นัด ยังทำประตูและแอสซิสต์ยังไม่ได้เลย ส่วนสำหรับผลงานในระดับชาตินั้น เขานั้นติดทีมชาติจีนมาครบแล้วทุกชุด ไล่ไปตั้งแต่ชุด ยู สิบเจ็ด ไล่จนไปถึงชุดใหญ่ที่เขาลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สอง นัด ในส่วนผลงานในระดับเยาวชนที่เด่นที่สุดของเขานั้นก็คือการเล่นให้กับทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม นี่เอง ซึ่งทัวร์นาเมนต์ที่เขาเล่นได้โดดเด่นที่สุดนั่นก็คือทัวร์นาเมนต์เอเชียนเกมในปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าหางโจวเกมที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพ เขาสวมปลอกแขนไปกัปตันทีมในทีมมังกรชุดนี้ และทำผลงานด้วยการยิงไป สาม ประตู ส่วนผลงานโดยรวมในการเล่นให้กับทีมชาติจีนชุด ยู ยี่สิบสาม นั้น เขาลงสนามไปแล้วทั้งหมด สิบสาม นัด ทำไป ห้า ประตูด้วยกัน มากันที่ทีมต่อมาในกลุ่ม B เต็งแชมป์อย่างทีมชาติญี่ปุ่น นักเตะที่น่าจับตามอง แน่นอนว่าต้องเป็นนักเตะที่มีดีกรีค้าแข้งอยู่ในทวีปยุโรป อย่างทางด้านของโจเอลชิมะฟูจิตะ กองกลางวัย ยี่สิบสอง ปี ลูกครึ่งญี่ปุ่นไนจีเรีย จากสโมสรแซงทวิสดอง ในศึกจูเปแลโปลีของเบลเยียม โดยตัวของลูกครึ่งรายนี้นั้นเป็นเด็กฝึกในอะคาเดมี่ของโตเกียวเวอร์ดี้ ก่อนที่จะได้โอกาสมาอยู่กับทีมยักษ์ใหญ่ในศึกเจลีกอย่างสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ซึ่งกับมารินอสนั้นเขามีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆ โดยการมีส่วนร่วมในการพาทีมคว้าแชมป์เจลีกได้สำเร็จเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง จนทำให้ทีมแซงทวิสดอง ดึงตัวเขาไปเล่นในยุโรปในซีซั่นถัดมา โดยในซีซั่นนี้นั้นเขาลงเล่นในเบลเยียมไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัด ทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ ส่วนในการลงเล่นในนามทีมชาติญี่ปุ่น เขาติดทีมชาติไล่ไปตั้งแต่ชุด ยู สิบเจ็ด และข้ามไปชุด ยู ยี่สิบสาม เลย รวมถึงเคยติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ไปแล้วด้วยกัน สอง นัด ซึ่งเขาทำไป สอง แอสซิสต์เลยทีเดียว ส่วนผลงานในระดับชุด ยู ยี่สิบสาม ของเขานั้น ในชุดนี้เป็นชุดที่เขามีโอกาสลงสนามมากที่สุด โดยเขาลงเล่นไปทั้งหมด สิบเจ็ด นัด ทำไป หนึ่ง ประตูด้วยกัน มาต่อกันที่ทีมที่สามของกลุ่ม B อย่างทางด้านของทีมชาติ ยู เอ อี นักเตะที่น่าจับตามองคงหนีไม่พ้นทางด้านของสุลต่านอาดิล ส่วนหน้าตัวเป้าวัย สิบเก้า ปีจากสโมสรอิติฮัดคาบา ซึ่งเจ้าตัวนั้นมีผลงานในซีซั่นนี้กับสโมสรต้นสังกัดไม่ค่อยดีนัก เขาลงเล่นไป สิบเจ็ด นัดทำประตูและแอสซิสต์ไม่ได้เลย สวนทางกับทางด้านของระดับทีมชาติ ซึ่งเขาติดทีมชาติ ยู เอ อี ไปเล่นในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาด้วย เขาเป็นกองหน้าตัวหลักให้กับทีมชาติ และทำไป สอง ประตูในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพในเกมที่พบกับฮ่องกงและปาเลสไตน์ โดยในนามทีมชาติชุดใหญ่นั้น อาดิลลงสนามไปแล้วทั้งหมด สิบ นัดทำไป ห้า ประตู ส่วนในรุ่น ยู ยี่สิบสาม นั้นเขาลงสนามไป ห้า นัดทำไป หนึ่ง ประตูด้วยกัน มากันที่ทีมชาติสุดท้ายของกรุ๊ป B เต็งแชมป์อีกหนึ่งทีม นั่นก็คือทางด้านของทีมชาติเกาหลีใต้ แน่นอนว่านักเตะที่น่าจับตามองคงหนีไม่พ้นนักเตะระดับพรีเมียร์อังกฤษที่เคยประกบดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาแล้ว นั่นก็คือทางด้านของคิมจีซูสมาชิกวงแบ็คพิงค์นั่นเอง <laughs> ไม่ใช่แล้วครับผม เขาแค่มีชื่อเหมือนกันต่างหาก เขานั้นก็คือทางด้านของคิมจีซูเซนเตอร์แบ็กวัย สิบเก้า ปีจากสโมสรเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึงแม้ตัวเขานั้นจะยังไม่เคยได้รับโอกาสได้ลงสนามกับผึ้งน้อยเลยแม้แต่เกมเดียว แต่จากประสบการณ์ในการเล่นเกมระดับนานาชาติของเขาถือว่าแน่นมาก เขาติดทีมชาติมาแล้วทุกชุดไล่ไปตั้งแต่ชุด ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบสาม รวมถึงทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งเขามีชื่อติดทีมไปลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพที่ผ่านมาด้วย ถึงแม้ตัวเขาจะไม่ได้สัมผัสเกมแม้แต่นาทีเดียวก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากสำหรับเจ้าตัว ส่วนผลงานในระดับเยาวชนนั้นเขาโชว์ฟอร์มได้สุดยอดในทัวร์นาเมนต์ ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์โลกเมื่อช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา เขายืนเป็นปราการหลังตัวหลัก และพาทีมสวมขาวคว้าอันดับที่ สี่ มาครองได้สำเร็จ และในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้น เขาติดทีม ยู ยี่สิบสาม มาเล่นในศึกวาฟคัพ และได้ดวลกับทีมชาติไทยของเราด้วย ซึ่งเขานั้นพาทีมเอาชนะช้างศึกไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ และจบทัวร์นาเมนต์วาฟคัพด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ไปครอง เรามาที่ในกลุ่ม สี่ เริ่มจากนักเตะที่น่าจับตามองของทีมชาติอิรักกันก่อน นั่นก็คือทางด้านของอาลียาซีปีกซ้ายวัย ยี่สิบ ปีจากสโมสรอัลกัวอัลยาวิยา โดยตัวของยาซีมนั้นนอกจากจะเป็นตัวหลักของทีมชาติอิรักชุด ยู ยี่สิบสาม แล้ว กับทีมชาติอิรักชุดใหญ่เอง เจ้าตัวก็นับว่าเป็นผู้เล่นตัวรุกคนสำคัญของทีมเช่นกัน สำหรับผลงานส่วนตัวของดาวรุ่งรายนี้กับทีมชาติชุดใหญ่นั้น เขาลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด นัด แบ่งเป็นตัวจริงถึง สิบ นัด โดยนัดแรกคือเกมที่อุ่นเครื่องกับทีมชาติกาตาร์เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา โดยตลอด สิบเอ็ด นัดที่เขาลงเล่นนั้นเจ้าตัวยังไม่สามารถทำประตูให้กับทีมชาติชุดใหญ่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว แต่สามารถทำได้ ห้า แอสซิสต์ โดย สี่จากห้า แอสซิสต์นั้นเป็นการแอสซิสต์ใส่ทีมจากโซนอาเซียน โดยแบ่งเป็น สอง แอสซิสต์ในเกมที่เจอกับอินโดนีเซีย ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก และอีก สอง แอสซิสต์ในเกมที่พบกับทีมชาติเวียดนามในรายการเอเชียนคัพรอบแบ่งกลุ่ม เรียกว่าถูกโฉลกกับทีมจากอาเซียนอย่างมาก และ สามจากห้า แอสซิสต์ของเขานั้นทำได้ในศึกเอเชียนคัพ ทำให้เขานั้นคว้ารางวัลแอสซิสต์สูงสุดประจำทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพไปครองได้อีกด้วย มาต่อกันที่ทีมชาติซาอุดิอาระเบียกันบ้างนักเตะที่น่าจับตามองต้องยกให้กับทางด้านของอับดุลเลาะห์ ลอดีฟศูนย์หน้าตัวเป้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากสโมสรอัลชาบับโดยตัวเขานั้นถูกยืมตัวมาใช้งานจากสโมสรที่แท้จริงอย่างสโมสรอัลฮิลาลในการลงเล่นในนามสโมสรอัลชาบับนั้นในซีซั่นนี้เขาทำผลงานด้วยการทำไปสามประตูจาก ยี่สิบ นัดที่เขาลงสนามในฤดูกาลนี้ถึงแม้ในเกมระดับสโมสรนั้นผลงานเขาอาจจะไม่เด่นมากนักแต่ผลงานในระดับนานาชาตินั้นตัวเขาถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามของทีมชาติพวกเขาเลยทีเดียวซึ่งตัวเขานั้นติดทีมชาติไล่ไปตั้งแต่ชุด ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม และติดทีมชาติชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยและยังเป็นหนึ่งในขุนพลไปลุยในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพที่ผ่านมาด้วยและได้ลงสนามเป็นตัวจริงในนัดที่พบกับทีมชาติไทยถึงแม้ว่าในเกมที่พบกับช้างศึกเขานั้นจะไม่มีดวงเขาเป็นคนที่ยิงจุดโทษไปติดเซฟสรานนท์อนุอินและยิงเข้าไปลูกหนึ่งแต่โดนจบล้ำหน้าไปในเกมที่พบกับไทยเราแต่เขาก็สามารถพังประตูในเกมระดับทวีปได้ในนัดที่พบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในลูกขึ้นนำก่อนที่จะพ่ายแพ้ตกรอบในช่วงโดนจุดโทษในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายสำหรับผลงานในชุด ยู ยี่สิบสาม ของรอดีฟนั้นเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทีพาทีมชาติซาอุดิอาระเบียคว้าแชมป์รายการนี้เมื่อครั้งที่แล้วในปี สองพันยี่สิบสอง ได้ด้วยโดยตัวเขานั้นติดทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม ไปแล้ว ยี่สิบสอง นัดทำไป เจ็ด ประตูด้วยกัน มาต่อกันที่อีกหนึ่งทีมจากกรุ๊ป สี่ นั่นก็คือทางด้านของทีมชาติทาจิกิสถานนักเตะที่น่าจับตามองคงหนีไม่พ้นทางด้านของชารอมซามิเยฟศูนย์หน้าตัวเป้าวัย ยี่สิบสาม ปีจากสโมสรอันดิยอนในลีกอุซเบกิสถานเขานั้นมีประสบการณ์ในการค้าแข่งกับทีมจากยุโรปทั้งกับสโมสรลูบินคาซานจากรัสเซียและเชลิฟทิรัสโพลจากมอลโดวามาแล้วส่วนประสบการณ์ระดับนานาชาติของเจ้าตัวนั้นเขาเคยติดชุด ยู สิบเจ็ด และกระโดดข้ามไปติดทีมชาติชุดใหญ่เลยซึ่งนี่จะเป็นทัวร์นาเมนต์แรกของเขาในการเล่นในรุ่นอายุนี้โดยผลงานของเขากับทีมชาติทาจิกิสถานชุดใหญ่นั้นเขาเดบิวต์ครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันและเขานั้นก็ยังเป็นหนึ่งในขุนพลที่ติดทีมชาติไปเล่นในศึกบอลเอเชียนครับครั้งประวัติศาสตร์ของพวกเขาที่ทะลุไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายได้ด้วยถึงแม้ว่าเขานั้นจะยิงประตูและแอสซิสต์ไม่ได้เลยในศึกเอเชียนครับแต่ถือว่าก็ยังเป็นตัวหลักของทีมที่ขาดไม่ได้เขานั้นติดทีมชาติทาจิกิสถานชุดใหญ่ไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัดทำไป เจ็ด ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยกัน มากันที่ทีมสุดท้ายของกรุ๊ป สี่ แน่นอนว่าต้องเป็นทีมช้างศึกทีมชาติไทยของเรานั่นเอง โดยนักเตะที่น่าจับตามองของไทยเราคงหนีไม่พ้นทางด้านของนักเตะหน้าใหม่ดีกรียุโรปเพียงคนเดียวในทีมชุดนี้นั่นก็คือทางด้านของเอราวันกานิเย่ตัวลูกริมเส้นวัย สิบแปด ปีลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสจากสโมสรโอลิมปิกลียงชุด ยู สิบเก้า ทีมยักษ์ใหญ่ของศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ตัวเขานั้นถือว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองของ โอ แอล เขาผ่านการลงเล่นให้กับทีมชุด ยู สิบเจ็ด และก้าวขึ้นมาเล่นในชุด ยู สิบเก้า ในฤดูกาลนี้บางครั้งยังถูกดันขึ้นไปเล่นชุดทีม ยู ยี่สิบเอ็ด อีกด้วย ดาวรุ่งเลือดไทยถือเป็นแข้งสารพัดประโยชน์ของทีม เขาลงเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ฟูลแบ็กด้านซ้ายและด้านขวารวมถึงตัวรุกริมเส้น ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาถนัด เขาจึงเป็นที่ชื่นชอบของโค้ชเยาวชนของลียง และมักจะได้รับโอกาสลงสนามอยู่บ่อยครั้ง จุดเด่นของเอราวันคือการเลี้ยงบอลทะลุทะลวง เขามีความเร็วฉีกหนีคู่แข่ง และขึ้นมาเติมเกมรุกได้อย่างวูบวาบ นั่นคือเหตุผลที่เขาถูกดันขึ้นมาเล่นในตัวรุกริมเส้นเต็มตัวให้กับโอลิมปิกลียงในชุด ยู สิบเก้า ในฤดูกาลนี้ ซึ่งเขานั้นลงสนามให้กับสโมสรในซีซั่นนี้ไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัด ทำไป หก ประตูด้วยกัน มาต่อกันที่ทีมจากกรุ๊ปดีกันบ้างกับทีมชาติแรกจากทางด้านของทีมชาติคูเวตที่มีนักเตะ key man อย่างทางด้านของอิบราฮิมคาเมลกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากสโมสรคูเวต เอส ซี ที่เป็นอีกหนึ่งแข้งที่มีประสบการณ์ในการลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่มาก่อนแล้ว โดยคาเมลลงเล่นให้กับทีมชาติคูเวตชุดใหญ่มาแล้ว สิบ นัด โดยแบ่งเป็นตัวจริง สาม นัดและสำรองอีก เจ็ด นัดแต่ยังไม่สามารถทำประตูและแอสซิสต์ให้กับทีมชาติชุดใหญ่ได้เลย ส่วนกับทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม นั้น คาเมลเคยลงเล่นพบกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม มาแล้วถึง สอง นัด โดยเกมแรกที่อุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยเมื่อตอนต้นปีเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา โดยในเกมนั้นจบลงที่ทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อสอง แต่คาเมลเองก็เป็นแข้งที่เล่นอย่างโดดเด่น และเหมาคนเดียว สอง ลูกในเกมวันนั้น รวมถึงในศึกโดฮาคัพเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ในเกมที่พวกเขานั้นเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ซึ่งตัวเขาเองนั้นนี่แหละที่ทำประตูชัยใส่ช้างศึกได้ในเกมนั้น ถือว่าเขาเป็นตัวอันตรายในเกมรุกมากๆเลยทีเดียว มาต่อกันที่ทีมที่สองในกลุ่มดีอย่างทีมชาติมาเลเซียอีกหนึ่งเพื่อนร่วมชาติอาเซียนของเรา โดยนักเตะ key man ของมาเลเซียชุด ยู ยี่สิบสาม นั้นก็คือทางด้านของลุกมันฮาคิม กองหน้าดาวรุ่งร่างเล็กเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร วัย ยี่สิบสอง ปีจากสโมสร วาย เอส ซี ซี โยโกฮาม่า ทีมในศึกเจลีกสามของญี่ปุ่น หนึ่งในแข้งที่นิตยสารเดอะการ์เดียนยกย่องให้เป็นหนึ่งแข้งดาวรุ่งที่น่าจับตามองในชุด Next Generation ปี สองพันสิบเก้า โดยก่อนที่จะย้ายมาเล่นในญี่ปุ่นนั้นเจ้าตัวเคยย้ายไปเล่นในยุโรปมาแล้วกับสโมสร เค วี คอตไรท์ ทีมในลีกสูงสุดของเบลเยียม โดยลงเล่นให้กับทีมในฐานะตัวสำรองไปทั้งหมด สาม นัดรวมทุกรายการ ก่อนจะย้ายไปร่วมทัพ ยู เอ็น เอฟ Northwick ทีมในลีกสองของไอซ์แลนด์ที่นี่ลุกมั่นได้ลงเล่นไปทั้งหมด สิบสอง เกมรวมทุกรายการทำไป สอง ประตูกับอีก หนึ่ง ประตูในบอลลีกและเป็น หนึ่ง ประตูในบอลถ้วย ก่อนที่ในปีนี้นั้นจะย้ายมาเล่นในญี่ปุ่นกับ วาย เอส ซี ซี โยโกฮาม่าโดยผลงานในปีนี้นั้นลงเล่นไป สี่ นัดรวมทุกรายการ แบ่งเป็นตัวจริง หนึ่ง นัดและตัวสำรอง สาม นัด ส่วนกับทีมชาติมาเลเซียนั้นเจ้าตัวเคยลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่มาแล้ว แปด นัด แต่ยังไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ให้กับช่วยทีมได้เลย ส่วนกับทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม นั้นลงเล่นไปมากถึง สิบสี่ นัด ทำไป สาม ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์และเคยได้รับรางวัลดาวซัลโวในศึกซีเกมในปี สองพันยี่สิบสอง มาแล้วด้วย มาต่อกันที่อีกหนึ่งทีมจากกรุ๊ปดีนั่นก็คือทางด้านของทีมชาติอุซเบกิสถานกับแข้งที่น่าสนใจอย่างทางด้านของจาซูเบกจาโลลิดดินอฟกองกลางตัวรุกร่างเล็กวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากสโมสรเนฟตี้เฟอร์กานาทีมในลีกสูงสุดของอุซเบกิสถาน ซึ่งเขานั้นเป็นอีกหนึ่งอดีตดาวรุ่งที่ถูกเลือกจากนิตยสารเดอะการ์เดียนยกย่องให้เป็นหนึ่งในแข้งดาวรุ่งที่น่าจับตามองในชุด Next Gen ในปี สองพันสิบเก้า โดยทางด้านของจาซูเบกนั้นเคยมีประสบการณ์ในการค้าแข่งกับสโมสรในรัสเซียในช่วงเวลาสั้นๆ รวมถึงทีมในคาซัคสถานและอีกหลายทีมในอุซเบกิสถาน โดยผลงานในสโมสรนัดเฉพาะในประเทศอุซเบกิสถานนั้น เขาลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง นัดรวมทุกรายการทำไป สิบห้า ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์ส่วนผลงานในทีมชาติอุซเบกิสถานนั้นเจ้าตัวเคยลองเล่นให้กับทางด้านของทีมชาติอุซเบกิสถานชุดใหญ่มาแล้วหนึ่งนัด โดยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่แพ้เบลารุสคาบ้าน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ แต่ผลงานกับทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม นั้นเรียกว่าเป็นแค่ตัวหลักของทีมเลย และมักได้เลือกให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมอีกด้วย โดยในชุดเล็กนี้นั้นจาซูเบกลงเล่นไปมากถึง สามสิบแปด นัด ทำไป สิบสอง ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์ด้วยกัน มาต่อกันที่ทีมสุดท้ายในกรุ๊ปดีอย่างทางด้านของทีมชาติเวียดนาม อีกหนึ่งผู้ร่วมชาติอาเซียน โดยแข้งที่น่าสนใจของทีมชาติพวกเขานั้นก็คือทางด้านของเหงียนดินบัก ปีกกึ่งกองหน้าวัย สิบเก้า ปีของสโมสรกวางนำ เอฟ ซี ในซีลีกของเวียดนาม โดยดินบักนั้นเป็นอีกหนึ่งแข้งที่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่มาก่อนแล้ว และติดทัพดาวทองไปลุยในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพที่ผ่านมาอีกด้วย โดยเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ไปแล้วทั้งหมด สิบ นัด โดยทำไปได้ สอง ประตูในเกมที่ชนะฟิลิปปินส์ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ผ่านมา และทำประตูใส่ทีมชาติญี่ปุ่นในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพได้อีกด้วย ส่วนผลงานกับทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม นั้น เจ้าตัวเคยติดทีมทั้งหมด เจ็ด นัด ทำไปได้ หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ โดยหนึ่งในผลงานของเจ้าตัวที่แฟนบอลไทยน่าจะจำได้นั่นก็คือการทำประตูใส่ทีมชาติไทยในชุด ยู สิบเก้า ปีในศึกฟุตบอลทันเนียนครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ทีมชาติเวียดนามนั้นเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และทั้งหมดนี้ก็คือนักเตะที่น่าจับตามองของทั้ง สิบหก ชาติ ที่เข้าร่วมในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย ไล่ล่าตั๋วไปเล่นโอลิมปิกเกมในครั้งนี้นะครับผมสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยนั้นจะลงแข่งขันกับทีมชาติอิรัก ในวันอังคารที่ สิบหก เมษายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียในวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีและกับทีมชาติทาจิกิสถานในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทาง True Vision ช่อง True Sport สอง ถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยเห็นอย่างไร ก็พิมพ์มาบอกมาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ